แจ้งข่าวด่วนที่สุดพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภานะคะ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดฟังด่วนค่ะ หลังจากนี้คือนับถอยหลังการเลือกตั้งครั้งใหม่ เลือกผู้นำคนใหม่เข้ามาพัฒนาประเทศเป็นนายกรัฐมนตรี สำหรับการประกาศยุบสภาในครั้งนี้ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน พี่น้องประชาชนที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล จะสามารถได้รับการโอนเงินที่มีการอนุมัติจากทางครม.ไปก่อนหน้านี้หรือไม่ โดยวันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง การจ่ายเงินน้ำท่วมเกษตรกร การจ่ายเงินน้ำท่วมพี่น้องประชาชน และมาตรการในการช่วยเหลือผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับการยุบสภา โดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ได้มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะกำหนดให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนด ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วคาดว่าจะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันนี้คือ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีผลทันทีในช่วงเย็นค่ะซึ่งจากนั้นภายใน ห้า วันนะคะ นับจากยุบสภาคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็จะออกประกาศวันเลือกตั้งสส แล้วก็วันเปิดรับสมัครสสทั้งสองระบบทั้งแบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็ในส่วนของบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ส่วนหลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่าอ้าวยุบสภาแล้วจะมีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมไหม จะมีการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราไหม จะมีการจ่ายเงินตามโครงการต่างๆที่รัฐบาลในส่วนของพลเอกประยุทธ์นะคะ จันทร์โอชาได้มีการอนุมัติก่อนหน้านี้ไหม รัฐบาลชุดนี้ยังคงเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่นะคะ สำหรับโครงการไหนๆที่มีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้ ก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา จนกว่าจะเสร็จสิ้นในส่วนของการได้นายกคนใหม่เข้ามาบริหารประเทศค่ะ ส่วนการยุบสภาครั้งนี้นะคะ พี่น้องประชาชนขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนแล้วแหละ ว่าจะเลือกใครมาพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ